พร้อมยังครับ
โอเค
พร้อมแล้ว
โอเคครับ
เอาครับ
สำหรับวันนี้
ครั้งนี้เป็นการไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้เป็นการไกล่เกลี่ยวันนี้เนี่ย ผมอยากจะให้การไกล่เกลี่ยกันเนี่ยให้รู้ดำรู้แดง
ค่ะ
รู้ขาวรู้ขาวรู้ดำว่าจะเอากันยังไง เพราะว่าทั้งไมค์กับทั้งซาร่าเขาก็เป็น พ่อแม่ของแม็กซ์เวลล์แล้วตอนนี้วันนี้เนี่ยเรามาคุยเรื่องของแม็กซ์เวลล์ว่าเขาจะรับผิดชอบกันยังไง วันนี้น้องแม็กซ์เวลล์ตอนนี้เนี่ยเขาก็เรียนอยู่ที่นานาชาติที่ภูเก็ต ก็ต้องถามว่าขณะนี้ตากับยายกับคุณแม่เป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูทั้งหมด คุณพ่อจะรับผิดชอบยังไง ถ้าไม่รับผิดชอบก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นพ่อคนเหมือนกันนะครับทนายกิ่งนี่ก็ลูกสาวผม นะครับก็เวลาลูกเรียนเนี่ยมันก็จำเป็นอ่ะต้องใช้จ่ายในการ เรียนการศึกษาการเพิ่มทักษะการต่างๆเยอะแยะไปหมด ลูกของเรียนเนี่ยถึงแม้จะเรียนโรงเรียนรัฐบาลเรียนจากบดินทร์เดชาหรือเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ใช้เงินเยอะไม่ได้ใช้เงินน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้เนี่ยผมในฐานะที่เป็นพ่อหนึ่งแล้วก็คดีนี้เนี่ยซาร่าก็น้องซาร่าก็นำเรื่องนี้มาปรึกษาผมมาแต่ต้นแล้ว แล้วผมก็ให้ทนายกิ่งเนี่ยเป็นคนดูแล เสร็จแล้วในวันนี้ก็จะมาถามความรู้สึกของคุณพ่อนะครับว่าคุณพ่อจะดูแลลูกยังไงวันนี้นะครับ
อย่างวันนี้เอง
อย่างครั้งที่แล้วที่ไกล่เกลี่ยกันไปแล้วที่ยื่นข้อเสนอ
คือไกล่เกลี่ยเนี่ยครั้งสุดท้ายที่ผมได้รับรายงานนี่นะครับ ไบร์ทเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในฐานะที่ลำบากมากเขาไม่สะดวกอะไรเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาใช้จ่ายอยากกินข้าวเนี่ยเขากับเพื่อนเนี่ยตัวเขาเองกินข้าวใช้จ่ายเนี่ยเดือนนึงก็แค่15,000เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็ควรจะใช้สักแค่ เดือนละ5,000ก็พอ
อันนี้คือคราว
กินอาหารเนี่ยอาหารมันหนึ่งมื้อจานละ30 บาท3 มื้อก็แค่90 บาท
อันนี้คือคราวที่แล้วเหรอคะอาจารย์บอกคราวที่แล้วค่ะ
คราวที่แล้ว ใช้สักเดือนละ5,000ก็พอแล้วก็ออกกันคนละครึ่งพ่อกับแม่คนละครึ่งคนละ2,500แล้วก็ค่าเรียนเนี่ยคุณอยากให้ลูกเรียนอินเตอร์คุณจะเรียนเท่าไหร่ค่าการศึกษาเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณไม่เป็นไรผมช่วย30,000มันไหวไหมล่ะครับ ถ้า คุณไม้เนี่ยซึ่งเป็นดารามีชื่อเสียงแล้วเสนอข้อเสนอแบบนี้มันไหวไหมครับ คงไม่ไหวแล้วครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยต้องมาพบกับคุณไม้ให้ชัดๆ
แสดงว่าวันนี้ก็เป็นในกรณีเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับผม
ไม่ใช่อย่างก็ตอนนี้คืองี้ คนเป็นพ่อแม่ลูกเนี่ยนะพ่อแม่ลูกเนี่ยตามกฎหมาย มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน วันนี้พ่อกับแม่เนี่ยต้องคุยกันแล้วว่า คุณจะอุปการะเลี้ยงดูลูกให้การศึกษาลูกกันอย่างไรแต่ถ้าคุณจะไม่คุยกันก็ไม่ว่า นะครับไม่ว่าคุณก็จะตกลงเรื่องอำนาจปกครองเรื่องการใช้ เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายก็ไม่ว่าอันนี้หรือคุณจะไปว่าความกันในศาลสู้คดีกันเลยว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่คุณจะรับผิดชอบกันยังไง
อย่างวันนี้เองมี
ไม่เป็นไรอันนี้ได้ไกล่เกลี่ยไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
วันนี้ อย่างวันนี้ทิศทางเป็นยังไงครับมันจะดีขึ้นไหมครับหรือว่ามันจะยาวนาน
ไก่ ก็ยังไม่รู้ว่าคนเป็นพ่อแบบความรู้สึกมันแบบไหนก่อน
ไม่ฝั่งซาร่าครับฝั่งซาร่าครับผม
ถ้าแบกความ ฟังกันซาร่ามีปัญหาแล้วผมพร้อมอยู่แล้วแหละเพราะตอนนี้พ่อ
อย่างเขา
คุณตาคุณยายคุณแม่ก็คือพ่อแม่ของซาร่ากับซาร่าเขาดูแลลูกอยู่แล้ว อุปการะเลี้ยงดูอยู่แล้วให้การศึกษาอยู่แล้วไม่มีปัญหา
อาจารย์ประมาณคะ
ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาความทุกอย่าง
อาจารย์ขอนิด
ขออนุญาตนะคะ พอดีทางศาลโทรตามแล้ว
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายแล้วครับอาจารย์
ขอเป็นคำถามสุดท้ายเราต้อง
เดี๋ยว
ประมาณครับถ้าไมค์จะขอ
ขึ้นแล้วค่ะ
โอเค
ยื่นถอน
แล้วเดี๋ยวผมว่าวันนี้จะใช้เวลาการไกล่เกลี่ยให้แค่ประมาณสัก เอาแค่ครึ่งวันก็พอคราวที่แล้ว
ครึ่งวันก็พอ
จริงนะครับ
ไกล่เกลี่ยกัน8 ชั่วโมงครับ
ใช่ครับ
คือไกล่เกลี่ยกัน8 ชั่วโมงจนสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายที่ผมได้รับรายงานนะครับว่า ศาลบอกโหคุณ 2,500 มันก็จะน้อยเกินไปเนาะ เลยก็
อาจารย์คะ
ท่านอาจารย์ครับอาจารย์ครับถ้าไมค์จะขอถอนความเป็นเซ็นรับรองบุตรทางเราว่ายังไงครับ
ตามสะดวก
ก็คือไม่ค้านแล้ว
ตามสะดวกเลยตามสะดวกไม่เป็นไรเลยเพราะว่าความเป็นพ่อเนี่ยความผูกพันระหว่างพ่อลูกกับคุณจะเอายังไงแบบมันไม่เป็นลูกเขานะไม่ใช่ลูกผม
ไป
เป็นลูกผมผมว่ารับผิดชอบ
เดี๋ยว ต้องขออนุญาตขึ้นก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร